คุณผู้ชมคะหลังจากช่วงโควิด -19 เป็นต้นมาค่ะความไม่พอใจในนโยบายรัฐบาลบางอย่างทำให้คนไทยกลุ่มหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาอีกต่อไปค่ะกระแสนี้ดูอาจจะห่างหายออกไปแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ทราบคำตอบเลยจริงๆนะคะว่าถ้าเราจะแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้เราจะต้องพุ่งเป้าไปจุดไหนคิดยกกำลังสองเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์คะถ้าเราจะบอกว่ามีคนไทยส่วนหนึ่งมีความรู้สึกว่ามองไม่เห็นอนาคตในประเทศไทยแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ความรู้สึกของคนจำนวนหนึ่งนะครับสะท้อนออกมาชัดเจนว่าไม่ค่อยอยากอยู่ประเทศไทยมีเพื่อนชาวไทยนะครับทำงานต่างประเทศกลับมาเขาไปเที่ยวพูดคุยกับคนไทยจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถามว่าจะกลับมาทำงานเมืองไทยดีไหมปรากฏว่าคำตอบที่ได้ก็ช็อกก็คือเพื่อนบอกว่าอย่ากลับมาเลย
โอ้
และพาฉันออกไปด้วยนะครับนี่คือโจทย์ใหญ่ของเมืองไทยที่เราต้องช่วยกันขบคิดครับว่าประเทศแบบไหนครับคนไทยอยากจะอยู่กันครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ อ้าวฉะนั้นแล้วประเทศไทยเนี่ยเราไม่น่าอยู่ขนาดนั้นเลยเหรอคะสำหรับคนไทย
ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีอัธยาศัยไมตรีจิตดีนะครับคนอยากมาเที่ยวเยอะมากจะเห็นว่าปีนี้นะครับ7 เดือนแรกนะครับยอดการท่องเที่ยวกลับมาแล้ว21ล้านคน
ค่ะโอ้
เรียกได้ว่าถ้าครบเอาตลอดปีอาจจะยังไม่ถึง39ล้านคนก่อนที่เกิดโควิดนะครับแต่เรียกได้ว่าประเทศไทยมีเสน่ห์คนอยากมาเที่ยวรัฐบาลเองก็มีนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ครับอยากให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อสายตาประชาคมโลกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆประเทศไทยควรจะมีของดีที่คนอยากจะอยู่คนอยากจะเที่ยวครับ
ถ้าประเทศไทยอบอ้อมอารีคนไทยอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขฉะนั้นแล้วค่ะทำไมคนที่อยู่กับคนที่อยากจะหาโอกาสให้กับชีวิตของตนเองถึงมองประเทศไทยในมุมที่แตกต่างกันล่ะคะ
การไปเที่ยวกับการอยู่อาศัยถาวรนะครับจะมีความไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับประเทศไทยถามว่าเป็นประเทศน่าเที่ยวไหมนะครับมีข้อสำรวจต่างๆมากมายนะครับเช่นการสำรวจของสถาบันคลังสมองในสิงคโปร์นะครับออกรายงานออกมาว่า
ค่ะ
คุณเป็นคนอาเซียนนะ
อืม
ถ้าเกิดไม่อยู่ประเทศตัวเองและจะไปเที่ยวประเทศในอาเซียนประเทศอื่น
ค่ะ
คุณอยากไปที่ไหน
ค่ะ
คำตอบเบอร์หนึ่งชัดเจนเลยครับ 30% อยากมาเมืองไทยครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะไปทำงานอยากทำงานที่ไหนปรากฏว่าคนอาเซียนนะครับถ้าไม่ทำงานประเทศตัวเองแต่ทำงานในประเทศอาเซียนอื่นสิงคโปร์จะมาเบอร์หนึ่งส่วนของไทยมาเบอร์2ครับถือว่าไม่ขี้เหร่เกินไปดูตัวเลขนี้ก็ยังพอใจชื้นอยู่แต่ถ้าเกิดมาดูความรู้สึกลึกๆของคนไทยเราอาจจะเห็นอีกภาพหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ค่ะ คนไทยเขา ไม่อยากอยู่ประเทศไทยอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
อันนี้แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยนะครับพอดีมีข้อมูลนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากเป็นข้อมูลสำรวจนะครับของสำนักทำโพลแกลลอปนะครับซึ่งพวกเราคงรู้จักชื่อกันดีเขาไปสอบถามนะครับว่าเอาเฉพาะคนจบปริญญาตรีขึ้นไปคือจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับถ้าคุณเลือกได้และไม่มีข้อจำกัดเลย
ค่ะ
คุณอยากทำงานและอยากใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน
ค่ะ
คำตอบที่ได้นะครับแตกต่างกัน2ช่วงเวลาคือประมาณ10กว่าปีที่แล้วกับช่วงเวลาล่าสุดก็คือไม่นานมานี้นะครับ
ค่ะ
10กว่าปีก่อนนะครับเอาสมัยปี 2010 ถึง 2012 เป็นช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์ต่อด้วยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับตอนนั้นมีการสำรวจพบว่าคนที่อยากเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับที่เป็นคนต่างประเทศมีประมาณ
ค่ะ
160,000 คน
ค่ะ
ส่วนคนไทยที่อยากออกไปทำงานออกไปอยู่ต่างประเทศมี 100,000 เกือบ 70,000 คน
ค่ะ
เรียกได้ว่าเกินกันอยู่ประมาณ 4,000 คนคือคนอยากออกมากกว่าคนอยากเข้านิดหน่อย
อืม ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเท่าๆกันเรียกอย่างนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือในปี 2021 ถึง 2023 นะครับคือล่าสุดที่มีการสำรวจกัน ก็เป็นช่วงต่อระหว่างรัฐบาลประยุทธ์ต่อด้วยรัฐบาลเศรษฐานะครับความรู้สึกของคนไทยดูเหมือนเปลี่ยนไปเยอะครับในช่วงเวลานี้มีคนต่างประเทศอยากเข้าไทยนะครับประมาณ 600,000 กว่าคนแต่คนไทยอยากออกไปอยู่และทำงานต่างประเทศถึง 1,500,000 คน
อ
เรียกได้ว่าคนอยากออก
ื ม
หักด้วยคนอยากเข้าแล้วเราดูเหมือนขาดทุนไปนะครับเกือบ 900,000 คนครับ
โอ้เยอะมากค่ะ
ตัวเลขนี้น่าตกใจ 900,000 คนนี้ไม่ได้แปลว่ามีการย้ายออกย้ายเข้ากันเยอะขนาดนี้จริงๆนี่เป็นเพียงการสำรวจความคิดเห็นว่าถ้าคุณย้ายได้นะครับมีสามารถไปได้ฝั่งโน้นยอมรับคุณอยากไปอยู่ที่ไหนซึ่งเป็นคำถามในเชิงสมมุติแต่มันก็บอกอะไรหลายอย่างว่าคนรู้สึกกับประเทศยังไงและดูเหมือนว่าคนไทยนะครับไม่ค่อยมีความสุขกับการอยู่และการทำงานในประเทศไทยเมื่อเทียบกับอดีตครับ
ค่ะ ค่ะยิ่งเป็นการสมมติที่น่ากลัวมากนะคะอาจารย์คือถ้าไปได้ไปเลยถึง 900,000 คนฉะนั้นแล้วค่ะประเทศที่พอจะ เป็นพื้นที่ศึกษาให้กับเราได้ว่าทำไมถึงน่าอยู่มีคนต่างชาติอยากจะไปอยู่เนี่ยประเทศไหนบ้างคะอาจารย์
ผลการสำรวจเดียวกันนี้นะครับก็ได้บอกว่าแต่ละประเทศนะครับมีประเทศไหนยอดนิยมคนอยากเข้าไปอยู่ประเทศไหนคนอยากออกไปนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรต้องเปรียบเทียบจำนวนประชากรเพราะว่าไม่งั้นประเทศใหญ่ได้เปรียบเช่นคนอยากไปสหรัฐอเมริกาเยอะแต่จริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศใหญ่มีพลเมืองเยอะอยู่แล้วเขาจึงต้องเปรียบเทียบด้วยจำนวนเท่าของประชากรซึ่งก็พบว่าคนอยากไปอยู่นิวซีแลนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
4-5 เท่าของประชากรนิวซีแลนด์ที่มีอยู่รองลงมาก็คือพวกสแกนดิเนเวียครับเดนมาร์กฟินแลนด์แคนาดานะครับและก็ไล่กันลงมานะครับ และก็มีประเทศที่คนอยากออกมากกว่าอยากเข้านะครับอย่างเช่นประเทศจีนซึ่งอยากออกมากกว่าอยากเข้าอาจจะไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่เพราะประชากรจีนก็จะเยอะนะครับหลังจากนั้นก็จะมีประเทศที่มีปัญหานะครับมีความขัดแย้งอิหร่านนะครับขัดแย้งระหว่างประเทศคองโกขัดแย้งกันภายในมีการสู้รบกันอะไรต่างๆพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปง่ายๆนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ผมเองว่า
ค่ะ
ประเทศแบบไหนที่คนอยากไปอยู่ อยากไปทำงานอย่างแรกต้องมีเศรษฐกิจดีครับจะได้มีโอกาสทำมาหากินได้ดีคนก็อยากจะไปอยู่เยอะจึงไม่แปลกใจว่าคนอยากไปอยู่แบบสแกนดิเนเวียหรือยุโรปเยอะพอสมควรเพราะค่อนข้างเสมอภาคนะครับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมคิดว่าคือเรื่องของนิติรัฐและประชาธิปไตย
ค่ะ อืม ค่ะ
นิติรัฐคือการทำตามกฎเกณฑ์นะครับการไม่เลือกปฏิบัติตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจมีกลไกตรวจสอบและมีประชาธิปไตยประเทศเหล่านี้ครับดูเหมือนว่าคนอยากจะไปอยู่กันเยอะเพราะนิติรัฐประชาธิปไตยจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพพูดคิดอย่างที่ตัวเองคิดได้จริงๆนะครับและสุดท้ายครับน่าจะเป็นประเทศที่สังคมดีไม่มีการเหยียดผิวเยอะสักเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งกรณีประเทศไทยเรียกได้ว่าสังคมเราน่าจะดีพอสมควร มีการต้อนรับขับสู้ที่ดีและการเลือกปฏิบัตินะครับน่าจะไม่สูงเมื่อเทียบกับหลายประเทศเช่นเรื่องการสมรสเท่าเทียมก็เกิดขึ้นในประเทศไทยก่อนหลายประเทศเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีเสน่ห์ดีแต่น่าสงสัยว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดีไหมความเหลื่อมล้ำสูงไหมและคำถามตัวโตก็คือประชาธิปไตยกับนิติรัฐของไทยมีปัญหาทำให้คนอึดอัดคับข้องใจว่าตัวเองเป็นผู้อาศัยไม่ใช่เจ้าของประเทศหรือเปล่าครับ
ค่ะ จริงๆแล้วค่ะอาจารย์ในอีกไม่กี่ปีเนี่ยดูเหมือนเราจะต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพสูงมากในทางเศรษฐกิจนะคะแต่ถ้าคนไทยยังมีความคิดว่าถ้าฉันไปได้ฉันจะไปกันเกือบล้านคนแบบนี้อะไรคือสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ให้เร็วที่สุด
อย่างที่เรียนครับประเทศไทยมีฐานสังคมดีอยู่แล้วนะครับเรามีความเสมอภาคดีพอสมควรทั้งชายหญิงและเพศต่างๆนะครับแต่จุดอ่อนของประเทศไทยนะครับทำอย่างไรให้เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ใช่การเติบโตทางเศรษฐกิจเติบโตอย่างเดียวนะครับแต่ต้องกระจายรายได้ที่ดีด้วยคนจึงจะเห็นว่าตัวเองมีโอกาสในการไต่เต้านะครับอยู่ในเมืองไทยแล้วทำมาหากินแล้วเติบโตได้นะครับสร้างครอบครัวที่ดีได้ที่สำคัญครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าความรู้สึกของคนไทยในช่วงหลังๆเท่าที่ตัวเองสัมผัสนะครับรู้สึกไม่ค่อยดี
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นโจทย์เรื่องการเมืองครับดูเหมือนว่าเห็นเหตุการณ์ในบ้านเมืองเรามันไม่ค่อยปกติแล้วยังมองไม่เห็นความหวังว่ามันจะกลับมาปกติได้เมื่อไหร่
อืม ค่ะ
ตัวนี้แหละครับคือโจทย์ที่ฝ่ายการเมืองจะต้องช่วยกันแก้ไขนะครับอย่าให้คนไทยรู้สึกท้อแท้และไม่อยากอยู่ประเทศไทย ถ้ายังจำเหตุการณ์กันได้นะครับสัก3ปีก่อนมีขบวนการย้ายประเทศกันเถอะ
ค่ะอาจารย์
ซึ่งเปิด Facebook นะครับเปิดไม่กี่วันมีสมาชิกเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ถกเถียงกันว่าเราไปอยู่ที่ไหนกันดีวิธีเดินทางไปอยู่อาศัยต่างประเทศต้องทำกันยังไงเรื่องแบบนี้อย่าคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับถ้าเกิดยังไม่สามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่น่าอยู่สำหรับคนไทยไม่ใช่เป็นเพียงที่น่าเที่ยวสำหรับคนต่างประเทศ แต่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นที่น่าอยู่น่าทำงานอยากใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยครับ
ค่ะการมองเห็นโอกาสของคนกลางๆในประเทศไทยเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะคะเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องเร่งขบคิดวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ